สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนครนายกกันนะครับผมไปกัน2 วัน 1 คืนนะแต่จะไปที่ไหนบ้างก็ไปรอติดตามดูในคลิปแล้วกันนะครับแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวผมขอไปเช็ดรถแป๊บหนึ่งครับผมไม่ไหวแล้วครับผมมีแต่ขี้นกข้างหลังเต็มไปหมดเลยฮะเดี๋ยวเช็ดเสร็จเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเธอปิดกล้องแบบยูทูบเบอร์ให้หน่อยดิ
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์
<laughs> ทำอะไร
หลังจากที่คนดูแฟนผมปิดคลิปแบบยูทูบเบอร์ไปผมก็ไปทำการเช็ดรถนะฮะหลังเช็ดเสร็จแล้วเราก็เริ่มออกเดินทางกันเลยครับผมแต่ก่อนออกเดินทางอ่ะเราก็ต้องไปแวะเติมน้ำมันก่อนเนาะช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยไม่รู้ว่าจะโดนเท่าไหร่เลยฮะสำหรับรอบนี้
เอา E85 เต็มถังครับ ผมอ่ะ จะเล่นตรงแต่กูเปิดไอ้นี่
ผมอ่ะของจริงเลยครับผมโดนไป 1,100 บาทสำหรับราคาน้ำมันวันนี้นะฮะก็หลังจากเติมน้ำมันเสร็จนะฮะก็แวะพักกินข้าวกันนิดนึงนะหิวไม่ไหวแล้ว
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องใช่ปะ เราจะไปเที่ยวเราก็ต้องกิน นี่เบอร์เกอร์ โอ้โห
กินข้าวบนรถนี่มันสุดแสนอร่อยจริงๆครับผมทุกคนพอกินข้าวเสร็จก็ออกเดินทางไปนครนายกกันเลยครับขับรถมาได้สักพักหนึ่งนะก็ถึงช่วงคลอง5คลอง6แล้วครับผมธัญบุรีแล้วก็เข้าสู่จังหวัดนครนายกแล้วครับ
มึง อย่าเยอะมึง อย่าเยอะดิ มึงอะ
มึงอะเยอะ
<laughs> มึงอะอย่าเยอะดิ
มึงอะอย่าเยอะ
พูดเล่นกันได้สักพักนึงก็มาถึงวัดมณีวงศ์แล้วครับผมวัดวันนี้นะผมที่ทุกคนขับรถเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเห็นประตูอย่างสวยงามเลยครับผมแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากอยู่หน้าวัดครับหลังจากจอดรถเสร็จอะไรเสร็จนะผมก็เดินเข้ามาไหว้พระกันครับ วัดที่นี่จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะผมไม่เคยเจอเหมือนกันคือที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้ธูปกันครับผมเขาจะใช้เทียนปักไปบนข้าวสารแทนครับแล้วเราก็หยิบแผ่นทองเองเนี่ยมาแปะตามพระพุทธรูปที่เราต้องการได้เลยครับแฟนผมเนี่ยบอกให้หยิบมา9แผ่นนะจะได้9หน้านี่เป็นเคล็ดไปอีกนะฮะ และจุดเด่นของวัดนี้ผมเขาก็จะมีจำลองวังพญานาคครับผมคือผมต้องบอกว่าก่อนเข้าไปเนี่ยผมก็ดูรีวิวจากหลายๆที่มาคือมันสวยมากจริงๆครับผมทุกคนเห็นในรีวิวว่าสวยแล้วเห็นกับตาตัวเองสวยมากยิ่งกว่าอีกครับ เดินเข้ามาชมข้างในวังพญานาคกันครับ บอกเลยว่าสวยมากจริงๆทุกคน เป็นอะไรที่ first impression แล้วแบบสวยมากจริงๆ คือข้างในเขาก็จะมีพญานาค พระพุทธรูปองค์ใหญ่ แสงสีให้เราเนี่ยถ่ายรูปมุมสวยๆ ให้เราเคารพบูชากราบไหว้ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่น่าสนใจมากๆครับ
อ๋อ
ว่ามันไปทางเดียวกันเลยอ่ะ
อ๋อร้อน
ที่ขับรถกับพระพิฆเนศเอ้ย
ขอแอร์เย็น
ที่ขับ ATV อ่ะกับพระพิฆเนศอ่ะ
ๆอ๋อร้อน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 
มาบอกตามตรงหลังจากออกมาจากข้างในวัดแล้วอ่ะเดินออกมาทิ้งที่รถอ่ะโคตรร้อนเลยครับผมทุกคนสถานที่ต่อไปของเราคือจะไปไหว้พระพิฆเนศองค์สีชมพูกันครับ
เดี๋ยวถึงทางเข้าแล้วไปดูกัน
รอ100
<laughs> ได้อะไรมา
องค์พระพิฆเนศปะ
ใช่ใช่
เออ
ไปไหว้ไว้2 เดือนขออะไรได้ทุกอย่างใช่ไหมเอาละสายมูว่ะสายมูว่ะ ตอนนี้ก็ออกมาจากที่ไหว้พระพิฆเนศแล้วเดี๋ยวจะไปหาที่ขับ ATV กันครับผมหากิจกรรม Adventure กันนิดนึงอยากจะลองขับ ATV บอกเลยว่าอันนี้เป็นการขับ ATV ครั้งแรกของผมและแฟนผมทั้ง2คนครับเฮ้ยคือครั้งแรกปะ ผมคนเดียวผมคิดไปเองนะ <laughs> ขับ ATV ครั้งแรกของผมแล้วกันมาดูกันว่าจะไปถึงไหนนะครับผมจะรอดหรือเปล่ารอดูกันแล้วกัน
และแล้วเราก็มาถึงร้าน RATV ของเรากันครับ ค่าบริการของร้านนี้นะ คือ 2 คนน่ะ500 บาทครับผม 1 คนน่ะ400 บาทต่อคันนะครับ ระยะทางประมาณ 7 กิโลในการขับครับ
เราจะไม่ใช้บิดพี่จะใช้เร่งเดินหน้าที่ตัวนี้เลย
อ๋อ เนี่ยตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ส่วนนี้เป็นเบรก
เบรก
รถเป็นรถเกียร์ออโต้พี่สตาร์ทติดคือเร่งได้เลย
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเท่เท่
ต้องบอกเลยครับผมว่าเป็นการขับ ATV ครั้งแรกที่โคตรมันทุกคน เส้นทางที่เขาพาผมไปเนี่ยขรุขระเหมาะสำหรับการที่จะไปขับ ATV มากๆเลยฮะ
ใครโทรมาตอนนี้มา
ทั้งลุยน้ำลุยดินลุยเลนนะผมหลุมบ่อนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ไม่ได้มีอาหารแจก พอแล้ว
เครื่องครับ เครื่องครับแกพี่ แวะพรุ่งนี้ถ่ายรูปเล่นก่อน
ได้ครับผม เธอลงดิเขาลงไม่ได้ เขาลงฝั่งนี้ก็ได้ ดูสภาพดิ นี่ฮะแวะพักถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน
ต้องบอกตามตรงครับว่าประทับใจมากสำหรับการมาขับ ATV ครั้งนี้ครับผมระยะทางโคตรไกลขับโคตรมันทุกคน ขับไปอีกสักพักหนึ่งพี่เขาก็จะให้เราแวะจอดถ่ายรูปกันอีกหนึ่งกลุ่มนะครับผมมีมุมหลายๆมุมให้เลือกถ่ายกันเลยนะฮะ
มันปล่อยให้เราเดินขึ้น แล้วมันจะขับขึ้น โอ้ย
หลังจากผ่านจุดตรงนี้มานะครับผมก็ได้เวลาขับกลับกันแล้วนะฮะตรงพื้นเรียบๆเนี่ยทางพี่เขาแนะนำมาว่าอย่าขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเพราะพื้นมันจะลื่นนะฮะ
รีวิวความรู้สึกหน่อยฮะ เป็นไงบ้าง
จะตกตลอดเลยนะ
<laughs>
คนขับมันขับไม่ดี
เฮ้ยขับดีสุดแล้วเป็นแม่งมันดีว่ะผมคุ้มถือว่าคุ้ม สนุกสนุก
เออสนุก
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบนที่พักเลยครับผมวันนี้เราพักที่พักชื่อว่าอะไรนะ
The Bamboo Camping and Cafe
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่พักเลยครับ
และแล้วก็มาถึงนะครับผมที่พัก The Bamboo Camping นะครับบรรยากาศที่พักดีมากๆเลย
น้องชื่อน้อย
จะเอาตัวนี้เหรอ ไม่ให้หรอก
<laughs>
ตรงที่พักเนี่ยเขาจะมีหลากหลายราคามากเลยนะครับผมในส่วนที่ผมพักเนี่ยจะเป็นรถบ้านขนาดเล็กครับผมราคาจะอยู่ที่ 2,000 บาทต่อคืนนะครับมีอาหารเช้าให้มีน้ำแข็งบุฟเฟ่มีเตาปิ้งย่างให้ครับ
จอดรถ
ในรถบ้านขนาดเล็กเนี่ยเขาก็จะมีตู้เย็นให้เราด้วยนะห้องไม่ใช่ห้องพัดลมนะทุกคนเป็นห้องแอร์นะ หลังจากมาถึงแล้วก็เตรียมเอาของเนี่ยไปเข้าห้องพักของเรากันครับผมบอกเลยว่าวันนี้ของมาไม่ค่อยเยอะฮะมีกระเป๋าแค่2ใบเท่านั้นเองนะฮะ
เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันทุกคนตอน 6 โมงเย็นแล้วเขามีหนังให้ดูด้วยนะเป็นแบบไม่รู้ว่านี้หนังฉายเรื่องอะไรแต่แบบมีไอ้นี่เลยนะเป็นแบบเหมือนจอภาพยนตร์อะกลางแปลงอะโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วกันเจอกันทีตอนหมูกระทะแล้วไปนั่งดูหนังแล้วก็ไม่รู้ว่ามีกิจกรรมอะไรต่อเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับโอ้อาบน้ำเสร็จแล้วเย็นสดชื่น บอกเลยว่าเย็นสดชื่นห้องน้ำก็โอเคอยู่ไม่สกปรกสะอาดมากหิวข้าวแล้วกินหมูกระทะดีกว่าทุกคนอาบน้ำแล้วแต่ก็ต้องอาบอีกรอบนึงโอ้
ราคาของหมูกระทะเนี่ยจะอยู่ที่ชุดละ450 บาทนะครับผมทางที่พักเขาจะเตรียมไว้ให้เรานะเราก็ต้องบอกเขาว่าเราต้องการชุดหมูกระทะนะฮะ
นี่ไปก่อนนี่ไปก่อน นี่หมูกระทะทุกคน น้ำจิ้ม
แล้วก็รีวิว
อร่อย อร่อยจริงผมจะเป็นคนพิชิตหมูกระทะว่าหมูกระทะอันไหนที่เที่ยวไหนอร่อยที่สุดในที่ที่ผมเคยไปมาแต่ผมลืมหมดแล้วผมอาจจะต้องไปซ้ำอีกทีละ
ไปตามค่ะ
อันนี้ผมให้ที่นี้ the best เลยที่หนึ่งเพราะว่าดูที่อื่นหมด
นักปิ้งหมู
เขาเรียกนักปิ้งเหรอ <laughs> สรุปมันเป็นปิ้งหรือเป็นย่าง
หมูกระทะมันคือหมูกระทะ
หมูกระทะเขาเรียกปิ้งหรือย่าง
เขาเรียกปิ้ง
ใช่เหร
อย่างมันก็ต้องมีตะแกรงเปล่า
แล้วทอดอ่ะ
ทอดก็ทอดสิ
นี่ทำได้ตาแขนใหญ่ว่ะ
เฮ้ย นิสัยไม่ดีแหละ
หลังจากกินหมูกระทะไปได้จนเต็มที่แล้วนะผมเราก็ไปนั่งดูหนังกันครับ
เฮ้คุณ เก็บมือเข้ามาเลยรู้ไว้เลยว่าในป่าทุกๆอย่างที่เราเห็นมันคิดจะฆ่าเรา จุดที่ผมชอบที่สุดในป่า ทุกๆท่านเตรียมตัวพบกับ
แล้วตรงที่เรามาดูหนังเนี่ยเขาก็จะมีป๊อปคอร์นให้เราเนี่ยหยิบได้ทานฟรีเลยนะผมรวมอยู่ในค่าห้องพักแล้วนะป๊อปคอร์นตัวเนี้ย พอดูหนังเสร็จเราก็ไปเข้านอนกันครับ ตื่นมาตอนเช้าก็ไปอาบน้ำอาบท่ากันครับผมอาบเสร็จก็ไปหาอะไรกินกันหิวไม่ไหวแล้ว ข้าวเช้าเขาจะเป็นข้าวต้มเห็ดนะครับผมแล้วก็มีเนื้อหมูผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่บอกเลยว่าโคตรอร่อยทุกคน
ลูกค้าสาวๆเขาเบิ้ลกันเขาบอกอร่อย
เป็นครั้งแรกที่ผมได้กินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีข้าวต้มแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะทำไมมันอร่อยขนาดนี้นะฮะแล้วก็เป็นคนดีครับผมถือกลับไป2ถ้วยฮะเอาไปให้แฟนกินด้วยครับผมสำหรับข้าวต้มเช้านี้
อร่อยนะอร่อยอร่อยอร่อย มีเห็ดมีหมูด้วย หิวเลย ดีเลยตอนเช้าร้อนๆ
ก็นั่งกินข้าวเช้ากันอยู่ได้สักพักหนึ่งนะผมก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไปกันครับ
อะไรใครพูด
<laughs> ไปไหนจะไปไหนต่อครับเนี่ย
เราจะไปคาเฟ่กันค่ะ
คาเฟ่อะไรครับ
The Second November Cafe and อะไรโอจินิกอะไร Organic Farm
อ๋อโอเค
ไป
วาร์ปมาที่ร้าน The Second November Cafe นะครับผมเราก็ขับรถมาได้สักพักหนึ่งนะห่างจากที่พักพอสมควรก็มาถึงร้านคาเฟ่ร้านนี้กันครับบรรยากาศข้างในนี่ดีมากผมบอกเลยว่าคุณผู้หญิงต้องชอบมากแน่ๆครับผมบรรยากาศภายในร้านถ่ายรูปแทบได้จากทุกมุมของร้านเลยครับหลังจากที่สั่งเค้กสั่งขนมสั่งอะไรไปเสร็จแล้วเนาะเราก็ไปหามุมถ่ายรูปหามุมนั่งรอรับเครื่องดื่มกันครับ นั่งรอกันได้สักพักนะผมชีสเค้กที่แฟนผมสั่งก็มาส่งเนาะแล้วก็ได้เครื่องดื่มเป็นนมสดปั่นกับชาเขียวปั่นมาส่งให้ครับผมบอกเลยว่ารสชาติดีมากๆครับ
โอเคครับได้เวลาชดใช้กรรม ถ่ายรูปให้แฟน
หลังจากที่ผมถ่ายรูปให้แฟนเสร็จนะครับผมเราก็ไปกันต่อที่ตลาดโรงเกลือนครนายกครับเข้าไปในตลาดโรงเกลือเนี่ยจะเสียค่าจอดรถอยู่ที่20 บาทนะครับผมของในตลาดเนี่ยมีเยอะมากเลยนะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผ้าม่านเสื้อผ้ารองเท้าเสื้อผ้ามือสองอะไรแบบนี้นะครับผมจะมีของสินค้าในตลาดเนี่ยเยอะมากเลย
นี่รองเท้ามือของเขาเลย นั่นดิเหมือนที่เขามีเลย ไนกี้ไว้วิ่งใส่อยู่ครั้งเดียววิ่งอ่ะ <laughs> 5 บาทเต็มไปหมดเลยอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
นี่ของคังอาจจะ
หุย เต็มเลยว่ะ Adidas
บอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้ถูกใจมากครับผมถ้าใส่ได้นี่เอาไปแล้วมันหลวมไปนิดนึงนะเสียดาย
สรุปแล้วได้ชุดกีฬาครับผมเสื้อกับกางเกงอย่างละตัว เกง200เสื้อ180เป็น380ได้ชุดกีฬาไปออกกำลังกายจะได้มีแฟชั่นออกกำลังกายมากขึ้น <laughs> เดี๋ยวไปไหนต่อนะ
ไปกินข้าว
เดี๋ยวไปกินข้าวกันไปกินส้มตำร้านเด็ดปะ
เขาบอกว่าเด็ด
โอเคมีคนบอกว่าเด็ดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านข้าวร้านนี้เด็ดแค่ไหนไปเจอกันที่ร้านครับ โอ้ทุกคนเมื่อกี้ลืมกุญแจรถประเด็นคือหากุญแจรถไม่เจอเว้ยตอนแรกคิดว่าร่วงใช่ไหมคิดว่าร่วงอยู่ตรงไหนแต่ที่หนึ่งก็ถามเขาเขาบอกให้ไปหาประชาสัมพันธ์ก็เดินไปประชาสัมพันธ์พี่เขาบอกมันไม่ได้ร่วงหายค่ะมันคาอยู่ที่รถ <laughs> ดีของไม่หายอะไรไม่หายมีลุงเขาเก็บไว้ให้ขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับผมไม่รู้โอ้ไม่งั้นโหไม่ได้กลับบ้านแล้วผมเนี่ยเมื่อกี้โลกเลยเหงื่อแตกเลยนะดูดิ โอ้
บอกเลยว่าโลกจริงครับผมทุกคนหลังจากที่เจอกุญแจรถเราก็ขับมากินส้มตำไก่ย่างจามจุรีครับผมบอกเลยว่าราคาไม่แรงนะทุกคนราคาแบบปกติทั่วไปเลยแล้วอาหารเนี่ยอร่อยมากทุกเมนูที่ผมสั่งมาเลยครับถ้าไม่เชื่อทุกคนก็ต้องไปลองกันดูนะ
ข้าวย่าง อร่อยน้ำจิ้มอร่อย ดีสมคำล่ำลือใช่ สุดยอด
ร้านส้มตำร้านนี้ผมยกให้เป็นอีกหนึ่ง the best ในดวงใจผมเลยครับผมทุกคนถ้ามีโอกาสผมจะกลับไปกินอีกนะ
โอเคทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเดินทางกลับกทมแล้วคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะผมชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกด Like กดแชร์กด
ซับตะไคร้
<laughs> ไปแล้วผมทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าไปครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายดิ